สวัสดีค่ะ เพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อ random กัน random ในวันนี้นะคะ ความรักครั้งถัดไปคุณมีแนวโน้มที่จะเจอความสัมพันธ์แบบไหนมาดูซิว่าจริงใจหรือไก่กา ก็เป็นการอ่านไพ่แบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะเพื่อนๆ กวางก็ว่าไปตามไพ่นะ เป็นการ random สุ่มไพ่ขึ้นมานะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับ เพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดทิศทางให้ชีวิตเราไปแบบไหนทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอ่านไพ่เลยนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่ และขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์หลักของช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้อง หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อทั่วไปและนี่เป็นรสชาติตัวอย่างนะคะ วันนี้กวางนำเสนอรสชาติแคนตาลูปนะคะ อร่อยมาก ต้องลองยังไงก็ต้องลองกินจิบกับกาแฟเนี่ยเห็นไหม อร่อยมาก ตอนกลางคืนนะคะ นั่งอัดคลิปแล้วก็กินขนมยูโรไปด้วย กาแฟไปด้วยนี่คือเลิศมาก บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมอยู่ท้องอิ่มนานนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์หลักของเรานะคะ ที่ให้การ support กันมาอย่างยาวนานมากเป็นระยะเวลา สาม ปีแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ ภายใต้คลิปนี้นะคะ กวางใส่รายละเอียดไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะ แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ โปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะ สามารถเติมมาใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะ ขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> โอเค ยูโรเค้กนะคะ อ่ะ วันนี้ธาตุไฟ เรามาดูกันสิว่าความสัมพันธ์ครั้งถัดไป เรามีแนวโน้ม ที่จะเจอความรักแบบไหนเข้ามานะคะสำหรับราศีเกิดนะคะธาตุไฟเพื่อนๆสามารถเช็คได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ อ่ะมาดูซิ ขอเปิดเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ สถานการณ์ของคุณปัจจุบันนี้เป็นยังไงความรักเนี่ย ได้ไพ่แปดถ้วยเข้ามาไว้แปดถ้วย เดินออกมาจาก ความรักหลายๆเรื่องราวแล้วล่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวครั้งสุดท้าย สตอรี่ครั้งสุดท้ายที่เดินออกมา จริงๆมันมีหลายความสัมพันธ์มากเลยอะที่เราหันหลังให้นะคะ และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เรา จะต้องเดินออกมา เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่ใช่สำหรับเรานะ หลังจากที่เราลองคบคบ ดูใจกันมาสักพักหนึ่ง หรือจะเป็นสถานะคนคุยก็ได้นะคะ มีไพ่ชาริออต บางคนนะคะ อาจจะเจอความสัมพันธ์ ที่ดึงรั้งอะความสัมพันธ์ที่อยู่กับการวนลูปวนเวียน เรารู้สึกว่าเราต้องเด็ดขาดมากพอที่จะตัดสินใจไม่ไม่กลับไปแล้วอะค่ะ มันเป็นการหันหลังที่คุณอาจจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้ตรงนั้นนั่นแหละ คุณไม่เอาร่องรอยนั้นเอากลับมาด้วยนะคะ คือไม่ได้จากไปพร้อม พร้อมความทุกข์หรืออะไรนะ แต่คุณพยายามปล่อยวางละวางจากความรู้สึกที่มันแย่ๆ แล้วประสบการณ์ที่คุณละทิ้งมา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักมากๆ จนเรานั้นน่ะเหมือนกับไม่อยากจะมีใครอีกเลยแล้วจริงๆอะค่ะ อัศวินเหรียญ อยากมีเวลารักตัวเองให้นานมากกว่านี้ ธาตุไฟนะคะ จังหวะที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่ง เราจะกระโดดไปมีอีกความสัมพันธ์หนึ่ง บางทีคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะไปไขว่คว้าหรอก แต่บังเอิญมันมีคนเข้ามาพอดี พอดี พอดี มันจะเป็นแบบนี้คือหัวกระไดไม่ได้แห้งอะนะ ต่อให้เราอกหักจากความรักที่ไม่ใช่ มันก็จะมีคนที่ต่อคิวพร้อมเสียบเข้ามาเสมอค่ะ แต่ตอนนี้คุณตระหนัก คุณไต่ตองจากประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่สมหวังสักที จนตอนเนี้ย ธาตุไฟคุณอยากอยู่คนเดียวอะค่ะ คุณเหนื่อยจริงๆนะ แบบอยากหาจุดโฟกัสในเรื่องใดก็ได้ที่เราสามารถไขว่คว้าได้ มันเหมือนเราเรียนรู้กับความสัมพันธ์มาเยอะมากแล้ว แล้ว แล้วนานพอสมควรแล้ว จนเราอะรู้แล้วว่าจุดเนี้ยเรายังไขว่คว้าไม่ได้ หรือว่าดวงความรักโชคชะตายังไม่ได้ส่งรักแท้มาให้ก็ไม่รู้นะ หรือว่าคุณจะต้องเจอประสบการณ์กับความเจ็บปวดมากมายแค่ไหนก่อนนะคะ คุณถึงจะสมหวังในเรื่องของความรักกับเขาสักที ปัจจุบันนี้ The Sun มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่ คุณน่าจะหักเหชีวิตไปในเรื่องอื่นแล้ว อาจจะไปโฟกัสใน ในเรื่องอื่นๆ การงาน การเงิน ส่วนเรื่องของความรักหรอ แล้วแต่จังหวะแล้วโอกาสก็แล้วกัน แต่ถ้าคุณจะเอาใครเข้ามาในชีวิต ในสถานะแรก ไม่ว่าสถานะแรกนั้นจะมาในรูปแบบเพื่อนหรือคนคุยนะคะ ก็มองว่าตัวธาตุไฟอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะคัดแล้วอ่ะ คือคุณจะไม่ยอมให้ตัวเองนะคะ ให้ใครเข้ามาสนิทกับคุณได้ง่ายๆ คือแต่ก่อนเนี่ยธาตุไฟคุณ คุณอาจจะเปิดรับทุกโอกาสนะที่เข้ามา คือใครเข้ามาคุณก็คุยไปเรื่อยอะ แต่มันก็ไม่ ไม่สามารถที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นวิธีการที่ดีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยอะค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่การที่คุณมีเสน่ห์ ถามว่ามันก็เป็น เป็นของดีใน ในตัวของคุณนะนะคะ มีเสน่ห์แบบดึงดูดให้ใครหลายๆคนเข้ามา จริงๆ ธาตุไฟคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะ คุณต้องการใครสักคนที่เข้าใจนะคะ แล้วก็รักคุณจริงๆมากกว่าค่ะ ขอไพ่อัศวินเหรียญหน่อย เจ็ดไม้เท้า Lover Emperor นะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยนะ อืม ถึงแม้ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับความรักนะ คุณก็มีกำแพงแล้วอะแต่ก่อนนั้นน่ะ คุณเปิดโอกาสให้ใครเข้าเข้ามาในชีวิตคุณได้โดยง่าย มันก็มีทั้งเรื่องราวความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็อาจจะ เข้ามาทำให้คุณเสียใจนะ บางคนก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตาม มันถึงเวลาที่เราจะต้องจากกัน โอเค คุณก็ move on อะ ครั้งแรกคุณอาจจะไม่ชินนะคะ กับการ move on แต่พอคุณเจอประสบการณ์ความรักหลายๆครั้งที่เราต้องหันหลังให้อะ มันกลับกลายเป็นความชินชา มันเหมือนเป็นเรื่องปกติ เป็น เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอะ ที่ คุณรู้สึกว่าเวลาที่เราจะเปิดใจให้กับใครอะ เราต้องรู้จักเผื่อใจ แล้วความสัมพันธ์นั้นอาจจะต้องเจ็บ ถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรกับเขามากมาย อือฮึ คือธาตุไฟ คุณรู้สึกว่าคุณมีความรักได้นะ ไม่จำเป็นต้องปิดโอกาสอะไรใครทั้งนั้น คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ทีเนี้ยเรื่องของความรักเราก็อย่าลืมมีพื้นที่ว่างเอาไว้รักตัวเองด้วยเท่านั้นเอง แล้วคุณก็เป็นแบบนั้นมาเสมอ ครั้งแรกนะคะ คุณอาจจะเจอบท ทดสอบความรักที่มันทรหด มันเริ่มต้นจากความเจ็บปวดจริงๆ ถ้าเราไม่เคยเจ็บ เราก็อาจจะไม่รู้จัก คำว่าเข้มแข็งในวันนี้ แล้ววันนี้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง กลายเป็นคนที่สตรองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไปแล้วอะ คือคุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับใครแล้วนะเวลานี้ค่ะ ถ้าจังหวะชีวิต แล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องการ เอ่อ โฟกัสคนคนนี้ คุณก็อยากจะมีความสุขตอนนี้วันนี้เลยนะคะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องแบบคิดถึงอนาคตว่าเราจะทุกข์ไหม แต่คุณก็มีความสุขอย่างมีสตินะ เออ คุณก็มีความสุขแบบที่คุณสามารถกลับมารักตัวเองได้ แต่ก่อนเนี้ยธาตุไฟมีประสบการณ์ความรักที่ไม่สามารถกลับมารักตัวเองได้เลยอะ เคยรักใครมากๆจนถึงขั้นแบบบูชาความรักไหม แบบขาดเขาไปเหมือนเราจะขาดใจอะค่ะ พอคุณผ่านตรงนั้นมาได้อะ คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นณปัจจุบันนี้ มาดูซิความรักครั้งถัดไปธาตุไฟจะเป็นยังไง รูปแบบความรักครั้งถัดไป ของคนธาตุไฟจะเป็นยังไงคะ เรามาดูกัน รูปแบบความรักครั้งถัดไปของคนธาตุไฟ คุณได้สิบถ้วย ความสุขที่แท้จริง หนึ่งดาบ จะเป็นรักที่ดีไหมอยู่ที่คุณเลือกนะ อยู่ที่วิธีการของคุณ อยู่ที่การคัดกรองของคุณ คุณจะไม่ผิดหวังเสียใจกับความรักอีกแล้ว ถ้าคุณใช้เหตุผลในการเลือกความรักนะคะ ถ้าคุณไม่ใช้ความรู้สึกตรงๆ โอเค ความรักมันอาจจะเกิดจากความรู้สึกโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลมากก็ได้ แต่เหตุผลมันสำคัญนะ มันสำคัญพอๆกับความรู้สึกเลย บางทีเราอาจจะรักใครก็ไม่รู้ที่ไม่ตรงปกเลยสักอย่างนึง ไม่ใช่เรื่องของบุคลิกภายนอกนะ หมายถึงในเรื่องของลักษณะนิสัยนะคะ หรือในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตส่วนตัวของเขาหลายๆอย่างอะ เออ ที่ ที่เราไม่รู้แล้วเรารู้สึกว่าก่อนที่เราจะเอาใครเข้ามาในชีวิตแบบส่วนตัวส่วนตัวกับเราจริงๆอะ คือเราต้องล่วงรู้ข้อมูลของเขามากพอว่าเขาเป็นคนยังไง เออ เขามาจากไหน เขาทำงานอะไร เขามีประวัติความเป็นไปเป็นมาอย่างไงนะ คุณถึงจะเหมือนกับให้ความสนิทสนมกับเขาไปมากกว่านี้ คือแต่ก่อนธาตุไฟคุณอาจจะใช้หัวใจมากเกินไปนะคะ ในการเข้าไปตกหลุมรัก แต่พอเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ กวางมองว่าณปัจจุบันเนี้ย คุณไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกอีกต่อไปแล้ว เราใช้ความคิดการวิเคราะห์ไต่ตรองด้วย ฉะนั้นการเลือกของคุณ คุณในครั้งถัดไปโอกาสที่มันจะพลาดมันน้อยมากๆเลย อืม ครั้งถัดไปนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องครั้งถัดไปเร็วๆนี้ อาจจะเป็นครั้งไหนก็ได้ค่ะ ที่คุณอยากจะโฟกัสแล้วก็ให้ใจคนคนนั้นไป แต่ถ้ายังเป็นโอกาสผิวเผินที่ผ่านเข้ามากวางมองว่าคุณไม่ได้ทุ่มเทอะไรขนาดนั้น คุณไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าคุณจะหยุด เอ่อ ที่ใครจริงๆสักคนหนึ่งอะ แบบว่าตัดทางเลือกคนอื่นไปหมดเลย คือไม่คุยกับใครเลย คุยแค่คนนี้คนเดียวอะ เดี๋ยวมันจะมีจุดพีคอะ ที่ ที่ทำให้คุณรู้เองว่า เออ คนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ที่เราอยากจะหยุดจริงๆอะ คือประมาณว่าบางครั้งอะคนรอบข้างอะไม่ได้เข้าใจธาตุไฟ บางคนก็อาจจะมองว่าธาตุไฟเป็นคนเจ้าชู้มากนะ มีคนคุยหลายคน แต่คือคุณก็ไม่เคยไปเปิดแผลให้ใครเห็นนะ ว่าการที่คุณ friendly หรือคนอื่นอาจจะมองว่าคุณเจ้าชู้อะ มันอาจจะเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกของคุณ เพื่อที่จะไม่ให้คุณนั้นเจ็บอีก คุณแค่รักตัวเองเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งอะ การที่คุณแบบเหมือนกับ เอ่อ มีหลากหลายความสัมพันธ์เข้ามา หรืออาจจะคุยได้ สอง สาม สี่ คนในเวลาเดียวกันนะคะ มันไม่ได้แปลว่าคุณนั้นน่ะจะกักความสัมพันธ์เอาไว้ เพราะจริงๆแล้วตัวธาตุไฟเองอะ คุณก็ไม่ได้รั้งใครเอาไว้เลยตั้งแต่แรกอะนะคะ อืม บางคนอะ บางคนเขาไม่รู้หรอกนะว่าคุณเคยเจอความรักแบบไหนมาในชีวิตนะคะ บางทีอะสิ่งที่เขาเห็นจากเปลือกนอกของคุณอะ มันอาจจะเป็นแค่หน้ากากหรือเกราะอะไรบางอย่างที่ป้องกันคุณไว้เท่านั้นเอง แต่ลึกๆแล้วอะ คือตัวธาตุไฟคุณต้องการความรักที่ดีนะ คุณอยากได้รักแท้ค่ะ แต่คุณก็ไม่เคยได้เลย อืม มาดูซิ มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามา ความรักครั้งถัดไป กวางมองว่าความสัมพันธ์ครั้งถัดไปอะ ธาตุไฟน่าจะเลือกมาดีนะ ดูเหมือนคุณจะมีความสุขแล้วคุณก็แฮปปี้กับความสัมพันธ์ครั้งต่อไปมากๆเลย หรือคุณอาจจะมีทางเลือกผิวเผินเข้ามานะ อาจจะคัดคัดเอาไว้ สองสาม คน แต่มันจะมีคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุดนะ แล้วคุณก็อยากจะลองคบเขาดูแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าคุณจะเลือกความรักครั้งนั้นหรือเปล่าที่คุณรู้สึกว่าดี บางทีอ่ะการที่คนคนนั้นเป็นคนดี มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะให้สถานะกับเขาในรูปแบบแฟนไง เข้าใจปะ บางทีคุณอาจจะให้สถานะเขาในรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ ซึ่งมันยังกำหนดทิศทางไม่ได้หรอกว่าความสัมพันธ์ครั้งถัดไปอ่ะ เออ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเลือกจะเป็นแฟนไหม บางความสัมพันธ์นะดำเนินความสัมพันธ์มาดีเหมือนจะไปได้ไกลนะ เออทำท่าเหมือนจะเป็นแฟนกันนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆ คุณกลับไม่อยากให้สถานะเขาในรูปแบบแฟน คุณอาจจะอยากให้สถานะเขาในรูปแบบเพื่อนคนหนึ่งมากกว่า หรือประมาณว่าเขาดีเกินไปเขาเหมาะกับการเป็นเพื่อนเรามากกว่าที่จะเป็นแฟน หรือถ้าไฟคุณกลัวอะไรก็ไม่รู้อะ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่ดีนั้นหรือเปล่า คุณจึงอยากรักษาสถานะเพื่อนเอาไว้ก่อนนะคะ มันเหมือนคุณไม่แน่ใจอะเหมือนคุณคุณไม่มั่นใจว่า ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสเป็นแฟนกันอะเขายังจะปฏิบัติดีกับเราแบบนี้หรือไม่อะบางทีอะคุณเอาความกลัวตรงนั้นอะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางทำให้คุณนั้นพลาดโอกาสรักดีๆไปก็ใช่เหมือนกันนะคะธาตุไฟ ต่อนะ มาดูกันนะคะ แล้วความความรักครั้งถัดไปเนี่ย คุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมเอามาดูสิ เนี่ยที่ไพ่บอกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ดี แต่ไม่รู้คุณจะให้สถานะแฟนไหมเนี่ย มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหม อืม กี่ถ้วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต้องนับถ้วยกันเลยเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหมจ๊ะ The World มันเป็นสถานะที่มีความสุขมากๆเลยนะ เพื่อนเหรอ แค่เพื่อนจริงๆเหรอ เนี่ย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 ธาตุไฟเนี่ย เจอคนดีแล้วก็รักษาเขาเอาไว้แค่เพื่อนเนี่ย เนี่ยเห็นปะสิบไม้เท้า ทำไมเป็นอย่างนั้นนะธาตุไฟทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่เข้าใจอ่ะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ จริงๆเธอเจอคนดีนะ แต่เพราะอะไรอ่ะธาตุไฟเพราะอะไร เพราะอะไรเราถึงแบบว่าไม่ให้โอกาส ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปมากกว่านี้ หรือว่าสไตล์การใช้ชีวิตรูปแบบการใช้ชีวิตระหว่างเรากับเขาว่ามันเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่าคนรักหรือเปล่า อืมเคารพในการตัดสินใจของคนธาตุไฟก็แล้วกัน เพราะว่าตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับคบๆกับเขาไป เขาก็ไม่ได้แบบทำอะไรให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจหรอก แต่คุณคิดมาดีแล้วว่าเขาเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่าคู่ชีวิต แต่ถามว่าเขา เขา เป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ดีไหมระหว่างที่คบกัน ในสถานการณ์ตรงนั้น ในช่วงเวลาที่คุณเคยมีร่วมกับเขา มันเป็นความรู้สึกอะไรที่แฮปปี้มันดีมากๆอะค่ะ มันดีมากๆ แต่คุณรู้สึกว่า ถ้าจะไปต่อในลักษณะของการเป็นแฟนมันอาจจะไม่เหมาะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่พร้อมอะไรด้วยหรือเปล่า คุณอาจจะ เอ่อใช้ช่วงเวลานั้นไปโฟกัสในเรื่องของการงานกับการเงินมากกว่า เออ แล้วคุณก็เหมือนกับว่ายังไม่อยากที่จะมีแฟนในช่วงนั้น ก็อาจจะรักษาเขาเอาไว้ในรูปแบบเพื่อน เผื่อวันใดวันหนึ่งเราพร้อมนะคะ เรากับเขาอาจจะพัฒนาสถานะความสัมพันธ์ไปในรูปแบบแฟนได้ แต่มีข้อแม้นะ ถ้าหากว่าเขาไม่มีแฟนไปก่อนเสีย เสียก่อนที่จะมีการวนกลับมานะ โอเคนะ อ่ะ จบนะคะ อ่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะว่ามีราศีใดได้บ้าง เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวสิงห์นะคะ เห็นเป็นชาวเมษ เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวกรกฎนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ